อ้าวเพื่อนๆมาดูทากกัน ทากทาก ทากของแท้เลยมีหนวดด้วยเห็นไหม เขาจะไปแบบเชื่องช้าตัวนั้นไม่รู้ว่าสี อ๋อสีน้ำตาล ตอนนี้สี่ทุ่มนะ ทากกำลังออกทำมาหากินเลยเนี่ยเยอะมาก เพื่อนดูนะเต็มไปหมดเลยอะ มันน่ากลัวนะ มันไม่ได้น่ารักนะ ถ้ามันคลานขึ้นบนบ้านนะ ท้องมันจะเป็นเมือกเมือกอะเป็นทางยาวไปเลยนะถ้ามันคลานขึ้นไปตรงระเบียงอะ ตรงนี้น่าจะประมาณ สิบกว่าตัวได้มั้ง ป้ายังกลัวเหยียบเลยเห็นไหม ตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าโอ้ย เยอะจริง ดูดูดู ของแท้เลย จริงๆแล้วทากเนี่ย รัฐบาลเขาให้กำจัดนะ เพราะมันมันเป็น <laughs> เป็นภัยต่อพืชผักสวนครัวของ ของประชากรของคนน่ะเขาให้กำจัด เพราะว่าทากตัวหนึ่งเนี่ยมีลูกในท้องประมาณ สามพัน กว่าตัว คิดดูแล้วกัน เฉพาะ เนี่ย เฉพาะรอบๆป้าเนี่ย ประมาณเอ่อ ยืนให้มันวงกลมเนี่ยนะ น่าจะได้อยู่ประมาณยี่สิบตัวแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยไม่เอาละไปละ